สวัสดีค่ะ สับปะรด ชะลอวัย บำรุงผิวพรรณ สำหรับวัย สามสิบ บวก มาฟังกันนะคะ สับปะรดมีชื่อสามัญว่า Pineapple มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Ananas comosus จัดอยู่ในวงสับปะรดนะคะ สับปะรดมีชื่อภาษาท้องถิ่นหลากหลายนะคะ อย่างเช่นภาษาของทางเหนือนะคะ เขาก็เรียกว่ามนัด มะคนัด บ่อนัด ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะเรียกบักนัด ทางใต้จะเรียกว่าย่านัด หรือขนุนทองนะคะ สับปะรดนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้ มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ในสับปะรดนี้นะคะ จะมีแร่ธาตุและวิตามินมากมาย อย่างเช่น คาร์โบไฮเดรต วิตามินซี สับปะรดนะคะ จะมีสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆได้ อย่างเช่น โรคบิด มาดูสรรพคุณของสับปะรดกันนะคะ ข้อหนึ่ง สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย ข้อสอง ลดเสี่ยงมะเร็ง ข้อสาม รักษาอาการหวัด ข้อสี่ ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้ดี ข้อห้า ช่วยให้ช่องปากแข็งแรง ข้อหก บรรเทาอาการร้อนหรืออาการกระสับกระส่ายนะคะ ข้อเจ็ด บรรเทาอาการท้องผูก ขับถ่ายสะดวก ข้อแปด ช่วยย่อยอาหารประเภทโปรตีนนะคะ อย่างเช่นเนื้อสัตว์เป็นต้น ข้อเก้า ลดเสมหะในลำคอ ข้อสิบ ช่วยขับปัสสาวะ ข้อสิบเอ็ด รักษาโรคนิ่ว ข้อสิบสอง รักษาโรคไตอักเสบได้ ข้อสิบสาม รักษาความดันโลหิตสูง ข้อสิบสี่ รักษาโรคหลอดลมอักเสบ ข้อสิบห้า บรรเทาอาการโรคบิด ข้อสิบหก รักษาอาการนิ้วล็อก ข้อสิบเจ็ด รักษาอาการบวมน้ำ ข้อสิบแปด รักษาแผลที่เป็นหนองได้ ข้อสิบเก้า แก้ปัญหาส้นเท้าแตกได้นะคะ ยี่สิบ ลดอาการอักเสบของบาดแผลได้ ข้อยี่สิบเอ็ด รักษาโรคผิวหนัง ข้อ ยี่สิบสอง ห้ามเลือดได้ ข้อ ยี่สิบสาม บำรุงไต แก้กระษัย หรืออาการของโรคนั่นเองนะคะ ข้อ ยี่สิบสี่ แก้ฝีต่างๆได้ มาดูประโยชน์ของสับปะรดกันนะคะ ข้อ หนึ่ง ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ข้อ สอง ชะลอริ้วรอยและชะลอชรานะคะ ข้อ สาม สบายท้องไม่อึดอัด ข้อ สี่ สับปะรดนำมาแปรรูปเป็นสับปะรดกวนได้นะคะ ข้อ ห้า สับปะรดยังแปรรูปเป็นไวน์หรือแยมสับปะรดได้นะคะ ข้อ หก สับปะรดยังเป็นส่วนประกอบของอาหารชนิดต่างๆได้ค่ะ มาดูคุณค่าทางโภชนาการของสับปะรดกันนะคะ สับปะรด หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับพลังงาน ห้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ มีคาร์โบไฮเดรต น้ำตาล เส้นใย ไขมัน โปรตีน วิตามิน บี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก และ เก้า นะคะ โคลีน วิตามินซี แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม และสังกะสีนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ